สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โคราชครับ มาจากภูเก็ตเมื่อวานตอนบ่ายโมงเราวางใจขึ้นมาปลูกต้นไม้ที่โคราชก่อนจะปลูกก็ต้องไปเอาต้นไม้ที่ ยโสธร ตอนนี้เราเดินทางมายโสธร คลิปนี้จะเป็นสตอรี่ชีวิตจริงของผมนะครับ ว่าวันหนึ่งผมทำอะไรบ้าง ตอนมาอยู่อีสานนะครับ แล้วไปยโสธรเหลืออีกประมาณ213 กิโล สตอรี่ชีวิตจริงที่หลายๆคนไม่รู้ว่า วันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้าง นอกจากทำงานอยู่ภูเก็ตแล้วก็ผมมาอยู่อีสานมาทำอะไรบ้างนะ สตอรี่ชีวิตจริงในรถโคตรล็อกเลย <laughs> คนเดียวล็อกได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเจอกันยโสธรไปดูต้นไม้กันเดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้มีต้นอะไรบ้าง เพื่อเอาไปปลูกที่อำเภอ พระทองคำนะครับ เราหวังว่าจะได้ไปมันสักพันต้น กฐินเทพา แล้วก็จะไปดูต้นกล้าอื่นที่มัน น่าจะสวยอะไรเงี้ยก็เอาไป โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ ยโสธรผมพาไปดูพันไม้กัน ว่าราคาเท่าไหร่ เรานัดน้อง เขาไว้ประมาณ9 โมง โอเคครับ เจอกันที่ยโสธรนะเด้อ เขตตอนนี้เรามาอยู่เขตจังหวัดบุรีรัมย์ไปแล้ว ไม่รู้อำเภออะไร <laughs> ไม่ใช่คนแถวนี้ อำเภออะไรไม่รู้ ตอนนี้หาข้าวกินยัง เจอร้านอยู่นะแต่เบรกไม่ทัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ยัง หิวอยู่ คือไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อคืนแล้วครับ คือเราเดินทางแต่เมื่อวานบ่ายโมง จากภูเก็ตนะครับ ก็มาถึงโคราชประมาณ ตี 4ยังไม่ถึงตี 4ดี แล้วก็จอดรถนอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาต่อ ตอนนี้ก็หาข้าวก่อน แต่เลยทุกร้านไม่ได้กินหรอกครับ เดี๋ยวค่อยถึงตัวเมืองเดี๋ยวค่อยคาน ดุกดิกดุกดิกดู มันไม่ได้กินแน่ครับ ตอนนี้เราอยู่บุรีรัมย์ เดี๋ยวผมหาดูว่าอำเภออะไรไม่รู้ บุรีรัมย์ ไม่รู้อำเภออะไรนะ ยโสธรเรายังเหลืออีก193 กิโล วิวก็ประมาณนี้ครับ ธรรมชาติ พุทธไทยสงเลย51 กิโล เพราะว่ามันธรรมชาติที่มันน่ารักนะ ธรรมชาติ โอ้ยกล้อง เดี๋ยวหาข้าวกินกันต่อ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วนะครับ แปลต้นไม้มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มา1,000 กว่าต้นนะเห็นเทพาแล้วก็เขาแถม ฮอกกานี10 ต้นเห็นเทพาแถมอีกประมาณ40 ต้น ต้นละ6 บาท ตอนนี้ ยังกลับไปถึงโคราชเลยครับ ข้างหน้าน่าจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่น่าจะใหญ่รถติด ผมว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่เพราะว่ามีรถ พยาบาลไปหลายคันแล้ว โคราชตอนไหนไม่รู้ ตอนเย็นก็ลองไปปลูกต้นไม้ดูสัก10 ต้น ไปเทสดูว่าอาการเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปดูต้นไม้อีกทีนึง ว่าอาการมันดีขึ้นหรือไม่ดี วันนี้วันที่ 4แล้วนะหลังจากที่ผมไปเอาต้นไม้มา ก็ปลูกไป3 วันก็มีวัยรุ่นแถวบ้านรอนเท้ามาช่วย ก็3 วันได้ไป100 ต้นก็เสร็จแล้ว แต่ผมเอามะกอนี ยางนา ไม้ประดู่อะไรพวกนี้มาลอง เสริมอีกนิดนึง แต่วันนี้เรามาเร็วเกิน มาถึงที่นี่ที่ 5ก็ยังมืดอยู่ เดี๋ยวให้สว่างเดี๋ยวก็มาดูว่าผมปลูกไป ขนาดไหนนะ ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วครับ ไปขุดหลุมปลูกมันไอ้ มะกะนี40 ต้น เอามาแค่40 ต้นวันนี้ปลูกแค่นี้พอ เช้าแล้วเนี่ย เหงื่อแบบโห ผมเป็นคนขี้ร้อนอย่างงี้วะ วันที่4นะครับเอาต้นไม้มาจากยโสธร 2-3 วันแรกก็ มีคนมาช่วย3 คน 4 คน ปลูกไปแล้ว400 ต้น กฐินเทพานะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งแล้วก็มัดเชือกเพราะช่วงนี้ลมแรง เราต้องแต่งใบลงนิดนึง ลมมันพัด วันนี้เราต้องปลูก มะกะนี40 ต้นแล้วก็ เอากฐินเทพามาซ่อม วันนี้วันที่23 มิถุนายน คืนฝนตก มานิดนึง เรา ที่เรากล้าปลูกเพราะเรามีนี่นะ เราใส่สาร อุ้มน้ำ รองพื้นล่างก่อนให้ดู ซื้อมาจากยโสธรนะครับ นี่คือสารอุ้มน้ำ ซื้อมาประมาณ200 บาท แล้วแต่เราจะลดให้มันลดให้นะ200แต่ไม่บอกยี่ห้อเลยนะต้องหา บอกที่ร้านว่าสารอุ้มน้ำเขาจะหาให้ หรือ โพลิเมอร์นะครับ ใช้โพลิเมอร์ลองก้นหลุมประมาณลิตรหนึ่งแล้วก็ปลูก แต่ถ้าเราได้ฝนเนี่ยมันก็จะดีกว่า แต่ถ้ามีฝนก็ต้องใช้สารอุ้มน้ำมาช่วย แต่ถึงจะมีฝนก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าฝนที่นี่มันไม่แน่นอน ก็จะลองทุกต้น ต้นละลิตรใช้แค่ลิตรเดียว นี่ ใช้แค่นี้หลุมนึง เดี๋ยวให้ดูเป็นยังไง หลายคนอาจจะไม่รู้จัก หลายคนอาจจะรู้จักก็ได้ โอ้สับคอย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย มันจะเป็นเจล คล้ายๆเป็นเยลลี่ครับ1 ลิตรมัน1 ลิตร 1 กิโลสมน้ำได้200 ลิตร แต่เราใช้ถังนี้ก็ประมาณ ผมใช้ประมาณ11 ลิตรใช้15 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำครึ่งถังก่อนนะครับน้ำจะก่อเป็นก้อน เติมน้ำครึ่งถังแล้วใส่สารบูเม่ไป15 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่น้ำทีหลังอีกทีให้เต็ม เอาเต็มเลยนะ มันไม่ได้ขยายตัวออก แค่พองขึ้น แต่ไม่ได้ขยายจนถังแตกไม่ใช่ เติมน้ำเต็มได้เลย โอเค เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันต่อนะครับ อันนี้แปลงแรกไม่ได้มีแปลง เอาเสร็จที่ก่อน